สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ ฝึกอ่านคำชุดที่ 1 พัดลม บะหมี่ ฟุตบอล ขนุน ลูกโป่ง แว่นตา ข้าวโพด ถั่วงอก เกี่ยวข้าว จิ้งหรีด โทรศัพท์ ทหาร เกลือ คุณครู สวนสัตว์ หุ่นไล่กา ผักบุ้ง ก๋วยเตี๋ยว น้อยหน่า ขนมหวาน กระป๋อง นาฬิกา ตุ๊กตา ปิ่นโต ชมพู่ หนังสือ ปลาหมึก โต๊ะเรียน สวนสนุก ไม้กวาด สับปะรด กรรไกร ลำธาร ว่ายน้ำ สร้อยคอ หม้อข้าว เลี้ยงแกะ ซีอิ๊ว สุนัข ถังขยะ ไฟจราจร ใส่บาตร หาบเร่ ตะกร้า กางเกง แตงโม ตัวหนอน ตะไคร้ รองเท้า โทรทัศน์ แจกัน ดอกไม้ สระว่ายน้ำ ขนมเค้ก ตกปลา เบ็ดตกปลา จักรยาน กระโปรง ผักคะน้า แหวน ส้มโอ อึ่งอ่าง มะพร้าว ห่าน ดอกกุหลาบ ลูกกวาด ใบไม้ร่วง ดินสอ ต้นไม้ ไปเที่ยว สนาม ขนมกล้วย ขนมเกลือ ขนมเข่ง ปลานิล ปลาดุก ปลาช่อน เกล็ดปลา ปลาสลิด ใฝ่ฝัน ริมคลอง นาฬิกา เหยียบย่ำ เปลือกกล้วย กระแทก ลื่นล้ม บาดเจ็บ บันได แผล ถลอก หัวเข่า ฟกช้ำ ข้อเท้าพลิก ซ่อมแซม เหมือน จำปา จำปี มะลิ กล้วยไม้ ดาวเรือง